By the way Podcast
Presented by เมอแลง ใหม่ กันแดดเมอแลง Butter Glow SPF 50 สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสงคำและ By the way Podcast นะคะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับฟัง By the way Podcast นะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับสาวน้อย <laughs> หน้ามน คนยิ้มง่ายนะคะ กีตาร์ณัชชาแสนคำค่ะ แล้วก็ พอดแคสต์ EP ที่ 31 ของเรานะคะ ก็ต้าเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะได้คุณค่าใน EP ที่อัดมานะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่าอยากได้เรื่องอะไรหรือว่าคอมเมนต์ว่าแบบโอเคต้าพูดโอเคไหมหรือว่าไม่โอเคเรื่องไหนนะคะ ก็พร้อมปรับนะคะ พร้อมปรับแล้วก็พร้อมเปลี่ยนเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในวงการพอดแคสต์นะคะ <laughs> โอเคนะคะ ซึ่งต้าก็ต้องบอกว่าต้าเป็นพอดแคสต์เขาเรียกว่าอะไรอะ podcaster หรอ หน้าใหม่ใน YouTube เหมือนกันนะคะ อาจจะพูดไม่ดีนะคะ ก็พร้อมพัฒนาตัวเองนะคะ จุดนี้ โอเคค่ะ ก็ขออนุญาตเข้าหัวข้อเลยนะคะ EP ที่ 31 ของเรานะคะ เรื่องของลูกค้าเก่ายังอยากมีเราอยู่ไหม ส่วนมากต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า คอนเทนต์หรือว่าพอดแคสต์ที่ต้าอัดส่วนใหญ่จะอัดเพื่อให้กับตัวแทนนะคะ เพราะเขาไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็พยายามแบบบาง topic เนี่ยก็จะให้คนที่แบบอาจจะไม่ใช่ตัวแทนจำหน่าย หรือว่าอาจจะเป็นแบบทุกเพศทุกวัยฟังได้ด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ต้าก็จะอัด EP ส่วนใหญ่จะไปที่ตัวแทนนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเนี่ยได้ฟังในเวลาที่อยากที่จะตกตะกอนหรือว่าได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจริงๆ แต่ต้าเชื่อว่าทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกคนสามารถฟังได้นะคะ ก็จะพยายามพูดให้เป็นกลาง เพื่อให้ทุกคนได้คุณค่ามากที่สุดนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของลูกค้าเก่าอยากมีเราอยู่ไหม ยังอยากมีเราอยู่หรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นในแนวของการทำธุรกิจหรือว่าการขายของออนไลน์เอ่ยนะคะ ซึ่งตัวนี้สำคัญมาก ทำไมถึงยกขึ้นมาพูด เพราะว่าต้าเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะความเห็นส่วนตัวนะคะค่อนข้างที่จะเชื่อเรื่องของลูกค้าเก่าเนี่ย การคีปลูกค้าเก่าเนี่ยง่ายกว่าการไปหาใหม่ โดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็การเป็นไปของ โควิด -19 ของเราเนี่ยโอ้การหาลูกค้าหน้าใหม่เนี่ยยากมากนะคะก็ keep ลูกค้าเก่าเนี่ยจะดีกว่า นะคะ โอเคซึ่งโจทย์มันก็จะอยู่ที่แบบเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงล่ะที่ทำให้ลูกค้าเก่าเนี่ยยังอยากที่จะมีเราอยู่ นะคะโดยที่แบบเขาไม่ทิ้งเราไปไหนเพราะว่ามันง่ายมากกว่าถูกไหมคะไม่ต้องไปเปิดหน้ากว้างหรือว่าไม่ต้องไปหา user ใหม่หรือว่า account ใหม่ลูกค้าใหม่ของเรา นะคะก็ keep คนเก่าก็ดี keep คนเก่าไว้ให้นานที่สุดแล้วก็คนใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆนี่ต้าเชื่อว่าโอ้โห work มากนะคะถ้าคุณทำได้นะคะแต่ต้าเชื่อแหละว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาดูกันในเรื่องของการ service ของแต่ละคน วันนี้คุณอาจจะต้องตั้งคำถามว่าโอเคเรา service กับลูกค้ายังไงว่าจะเป็นเรื่องของการพูดหรือว่าการพิมพ์หรือว่าการติดต่อสื่อสาร connect กับพวกเขานะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อนมากถูกไหมคะเพราะว่าเราต้องสื่อสารผ่านการพิมพ์เนาะการเป็นแม่ค้าออนไลน์อะไรเงี้ยซึ่งเป็นอาชีพที่แต่เชื่อว่าโอ้โหก็ไม่ได้ง่ายนะคะแล้วก็ แตกต่างจากการขายออฟไลน์การขายออฟไลน์เนี่ยยังมองตามองหน้าทำสีหน้าท่าทางอะไรได้แต่เวลาที่เราเป็นขายของออนไลน์ปั๊บเราพิมพ์น่ะ โอ้โหก็จะต้อง ละเอียดยิบนิดนึงนะคะการ service เอ่ยการคุยกับลูกค้าเอ่ยนี่ก็สำคัญอีกเป็นประเด็นหนึ่ง แล้วก็เวลาที่คุณมีโปรโมชั่นหรือว่าแจ้งอะไรต่างๆแสดงความห่วงใยเอ่ยอะไรเงี้ย broadcast นะคะการ broadcast อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าหลายๆคนเข้าถึงแล้วก็จดจำคุณไม่ลืมนะคะ นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นค่ะ โปรโมชั่นของพวกเขาเนี่ยต้าเชื่อว่าลูกค้าเก่าเนี่ยรู้สึกว่าชอบโปรโมชั่นรู้สึกว่าเขามีแรงจูงใจและที่สำคัญถ้าคุณทำโปรโมชั่นที่รู้สึกว่าโอเคลูกค้าเก่าของคุณเนี่ย พิเศษยังไง ให้ความพิเศษเขาให้ความตื่นเต้นกับเขาให้ความรู้สึกว่าเขาคือ ที่สุดเขาคือที่สุดแล้วเขาคือแบบโอ้โหคุณคือลูกค้าสุดพิเศษอะไรเงี้ยถ้าคุณทำได้แต่เชื่อว่าอาจจะต้อง โอเคอาจจะต้องทำให้เขาอยู่ต่อ นะคะเขาอาจจะต้องอยู่ต่อกับคุณนะคะ ก็ ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นบริษัท Shopee เนี่ยมีการเก็บโค้ดเนาะ Shopee Lazada จะมีการเก็บโค้ดเกิดขึ้นนะคะร้านของคุณอาจจะมีโค้ดหรือเปล่ามีโปรโมชั่นหรือเปล่านะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่ มันแตกต่าง นะคะซึ่งจากที่ข้อที่ต้ากล่าวมาว่าจะเป็นการ service การพูดการคุยการดูแลหลังการขายต่างๆนะคะหรือว่าการพอดแคสต์การบอกต่อการส่งต่อโปรโมชั่นที่แตกต่างแล้วก็สิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษสำหรับเขาเพื่อทำให้รู้สึกว่าเขาคือคนพิเศษ ต้าอาจจะแนะนำได้4ข้อ5ข้อนะคะแต่ต้าเชื่อว่า มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เชื่อว่าต้าแชร์แล้วหลายคนอาจจะได้ไปเอาไปแตกแขนงได้มากพอสมควรนะคะแล้วก็คุณอาจจะได้ลูกค้าเก่า ที่อยู่กับคุณแล้วก็เปิดหน้ากว้างเพื่อรับลูกค้าใหม่ นะคะเพราะต้าเชื่อแหละว่าลูกค้าเก่าเนี่ย ดูแล ไม่ต้องยากเท่าลูกค้าใหม่เนาะอันนี้ต้าเชื่อความเห็นส่วนตัวนะคะขออนุญาตแชร์ใช่เพราะว่าเขาก็เคยอยู่กับเราแหละเขาเคยซื้อสินค้าของเราแหละแค่ดูแลนิดนึง นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาติดใจนะคะแล้วก็อยู่ที่แบบเป็นลูกค้าร้านประจำของคุณเนี่ย นะคะต้าเชื่อว่าถ้าเขาชอบเขาโอเคเขาก็จะไม่ไปไหนนั่นหมายความว่าเขาได้ loyalty ต่อร้านของคุณแล้วนะคะโอเคสำหรับกีตาร์ณัชชาแสงคำและพอดแคสต์ EP ที่31ขออนุญาตแชร์ริ่งเรื่องของลูกค้าเก่ายังอยู่กับเราอยู่ไหมยังอยากอยู่กับเราอยู่หรือเปล่าเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.